เอาครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาลอง <coughs> ทดสอบการล้างนะครับเอ่อตู้ แผงเอ็นแผงเย็นนะแผงคอยล์เย็น นะครับว่าหรือว่า ตู้แอร์นั่นเองนะครับโดยใช้น้ำยาของ อันนี้นะไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าผมใช้น้ำยาตัวนี้นะก็ สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับว่า เอ่อบอกเขาว่าน้ำยาล้าง แผง นะครับมันล้างได้ทั้งแผงคอยล์ร้อนแล้วก็ แผงคอยล์เย็นนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะพา พ่อแม่พี่น้องนะครับลองมาล้างดูนะครับว่าการทำงานหรือว่าปฏิกิริยามันจะดีแค่ไหนนะครับสำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับ ก็ก็ควรระวังนะครับก็อย่าให้มัน ถ้ามือเราเป็นแผลเนี่ยอย่าให้มือเราไปโดนนะครับ มันจะแสบมากเลยนะ ก็ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันครับว่า เป็นเช่นไรนะครับอ่าโอเค อันดับแรกก็ตัวนี้มันสูตรสำเร็จนะผสมน้ำเรา จะ พรมน้ำก่อนก็ได้นะครับหรือว่าฉีดน้ำไปก่อน นะฉีดน้ำไปก่อนก็ได้นะครับหรือว่า ไม่ฉีดก็ได้นะครับก็ สามารถ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ผมลองฉีดน้ำไปก่อนแล้ว อ่ะโอเคครับ ก็ใช้น้ำยานี้ลดไปเลยฮะ เราชอบตรงไหนครับก็ลดไปเลย นะครับ รอมันทำปฏิกิริยานะสัก พักนะครับก็ จะมีฟองเกิดขึ้นนะครับก็ ทิ้งไว้นะครับ ก็ ข้อเสียของมันคือ ถ้าล้างบ่อยมากเนี่ยมันจะร้อนนะมันอาจจะกัดได้นะในกรณีที่เป็นแผงที่มันแบบ เก่าๆแล้วนะแผงที่มันเก่าแล้วนะ ก็ล้างก็ต้องระวังครับว่า มันจะเป็นเช่นไรนะครับ อ่ามันเริ่มทำปฏิกิริยาแล้วครับก็จะมีฟอง นะครับขึ้นมาแบบนี้นะ โอ้โหโดนพอดีเลย เรา ครับพี่ เราก็จะจับตั้งแบบนี้ได้นะก็ ฉีดมันเข้าไปนะครับแบบนี้ก็ได้นะ จะตั้งจะนอนก็ได้นะครับ ตัวน้ำยาเนี่ยเขาก็จะทำปฏิกิริยานะครับ เอ่อสลาย คราบนะหรือว่าสิ่งสกปรกเนี่ย แบบนี้นะครับ ออกมานะ เนี่ยแบบนี้นะคราบ สกปรกขี้เหร่ขี้เหร่อย่างเงี้ยก็จะออกมานะ อ่าเราก็ล้างแบบนี้นะครับสองสามครั้งนะ หรือว่า ล้างบ่อยมันก็สะอาดนะครับแต่ว่ามันประเด็นคือมันจะกัดอลูมิเนียมแบบเนี้ยที่อยู่ในแผงเนี่ย มันอาจจะทำให้ทะลุได้นะครับก็ ล้างพอดีพอดีนะครับ นะดูคราบนะคราบสิ่งสกปรก ที่อยู่ในบริเวณแผงนะ ก็จะดันออกมานะแบบนี้เลย สิ่งสกปรกนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับน้ำยาตัวนี้นะ อันนี้เป็นคอยล์เย็นของ D-max นะครับ อ่า โอเคครับ ก็ฝากคลิปนี้นะครับให้เป็น <coughs> ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ หรือว่าความสนุกนะครับ เล็กๆน้อยๆในการ ซ่อมบำรุงรถนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ